สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอินะครับ หุ้นนิเคอินะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่แปดนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะ ทุกที่ทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้นิยมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาเรามาชมกันเลยนะว่ามี เลขอะไรบ้างนะครับวันนี้นะ มองเห็นไหม มองเห็นไหม ตัวตัวขนาดนี้ เดี๋ยวนะ อืม นี่จะเอาอันนี้ให้มันเต็ม อืม ต้องอันนี้ขึ้นก่อนเนาะ ต่อไปด้วย โอเคเห็นแล้วเนาะผ่านนี้นะ นี่สี่เช้าหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองห้าหกเจ็ดแปดเก้านะหนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ตามนี้เลยนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สองห้าห้าสอง สองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสองนะครับ เน้นที่หนึ่งห้า สองห้าหนึ่งหกสองหกนะครับหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนี่คือเช้านะครับ ครับตามนี้เลยนะครับอ่ะเป็นครับ ทันอยู่เนาะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีชุดวินดูให้ดีนะครับ หนึ่งกับสอง เน้นที่ ห้าหกเจ็ดนี่แหละอ่า เนี่ยตรงนี้นะครับเน้นที่ตรงนี้นะ อ่า อ่า ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทันอยู่เนาะ อ่าโอเคเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากมากนะครับ ดีโชคดีครับ ดีโชคดีนะครับ ครับ